ป้าทำอะไรอ่ะ ปอกไข่ ปอกเป็นเหรอ
รู้แต่รู้
โอ้ยเก่งจังเลยอ่ะ
หนึ่งเด้า
ต้องปอกให้หมดก่อนต้องปอกเปลือกให้หมดก่อน โอ้แม่เพิ่งหันไม่เห็น ว่านั่งทำอะไรนั่งปอกไข่ โอ้ระวังเข้าตาลูก โอ้โห โอ้ต้องตอกอีกเปล่า โอ้โห นี่แม่เขาเคยเห็นแต่แม่แฝดทำนะเวลาแม่แฝดจะปอกไข่เขาจะตอกแล้วนี่อยู่เขาหยิบไข่ปอกเองแม่แฝดนั่งกินข้าวหันมาทีอู้นางปอกไข่ได้ครึ่งมาแล้วว่านางเก่งจังเลย โอ้โห
รู้แต่
เฮ้ยหมดแล้วเหรอไหนหมดยังหมดยัง อุ้ยเก่งจังเลยอ่ะจะกินไหม
ไหน
เก่งจังเลยอ่ะปอกไข่ โอ้ยังไม่หมดยังไม่หมด เออลูกเอออะกินอ่ะ เอาเลยนิดนึงเลยนิดนึงเอากินให้กิน ปอกกินเองเหรอ
เว้ยใช่แล้ว
เออไม่ใช่นี่ไข่ทรงเครื่อง โอ้โหเก่งจังเลยค่ะโอ้โหอีกคนนึงนี่กินอย่างเดียวไม่ได้ปอก โอเคค่ะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ข้าวปั้นข้าวกล้องด้วยนะคะไปละค่ะ อ่ะกินโชว์หน่อยดิกินโชว์หน่อย งามๆนี่งามๆโอ้โหงามๆนี่กินอย่างเดียวเลยไม่ปอก อ้ำโอ้โหค่ะไปแล้วค่ะ